ข้อสอบ IJSO เคมีรอบที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อ ยี่สิบหก นำน้ำแข็งแห้งหนัก สิบเอ็ดจุดศูนย์ กรัม ที่อุณหภูมิ ลบเจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียส ใส่ลงในน้ำหนัก ยี่สิบจุดศูนย์ กรัม ที่อุณหภูมิ ศูนย์จุดศูนย์ องศาเซลเซียส เมื่อระบบเข้าสู่สมดุลเนี่ยจะมีน้ำแข็งเกิดขึ้นกี่กรัม แล้วก็มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นกี่กรัม เขากำหนดให้ว่าไม่มีการถ่ายเทความร้อนกับสิ่งแวดล้อม แปลว่าการถ่ายเทความร้อนเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างน้ำแข็งแห้งกับน้ำเท่านั้น แล้วก็กำหนดเพิ่มเติมมาให้อีกว่า ค่าความจุความร้อนจำเพาะของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมีน้อยมากจนไม่ต้องนำมาคิด แล้วก็กำหนดค่าอื่นๆมาก็คือ ค่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำและก็น้ำแข็ง แล้วก็มีความร้อนแฝงการหลอมเหลวของน้ำแข็ง แล้วก็ความร้อนแฝงการระเหิดของน้ำแข็งแห้ง ที่นี้ค่าความจุความร้อนจำเพาะคืออะไร ค่าความจุความร้อนจำเพาะก็คือมันเป็นความร้อนที่สารหนึ่งกรัมรับเข้าไปเพื่อที่จะเปลี่ยนอุณหภูมิ แล้วก็ดูตามหน่วยเลย ถ้าเป็นตามหน่วยที่เขาให้มา ก็แปลว่าตัวนี้ใช้เป็นเคลวิน แปลว่าสารหนึ่งกรัมมีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปหนึ่งเคลวิน ส่วนความร้อนแฝง ความร้อนแฝงเนี่ยมันจะเป็นพลังงานที่ใช้เพื่อเปลี่ยนสถานะไม่มีการเปลี่ยนอุณหภูมิ อย่างเช่นค่าความร้อนแฝงการหลอมเหลวของน้ำแข็งเนี่ยแปลว่าถ้าน้ำจะเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งมันจะคายพลังงานออกมาหนึ่งกรัมเนี่ยคายออกมาสามร้อยสามสิบจูล หรือเปลี่ยนจากน้ำแข็งเป็นน้ำมันก็จะดูดพลังงานเข้าไปสามร้อยสามสิบจูลต่อหนึ่งกรัมนั่นเอง ทีนี้เรามาดูตัวนี้เนื่องจากมันเป็นการถ่ายเทพลังงานระหว่างสองอันก็คือตัวน้ำแข็งแห้ง น้ำแข็งแห้ง ถ่ายเทพลังงานให้กับอ่าสองตัวนี้ถ่ายเทพลังงานให้กันนะ ให้กับน้ำก็คือต้องดูว่าตัวไหนรับตัวไหนให้ใช่ไหม ถ้าน้ำแข็งแห้งเนี่ยมันระเหิด ระเหิดแปลว่ามันเป็นการดูดความร้อนถูกปะดูดความร้อนเข้าไปเพื่อเปลี่ยนจากสถานะของแข็งกลายไปเป็นไอ ส่วนน้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำแข็ง แปลว่ามันคายความร้อนออกมาแล้วก็เปลี่ยนสถานะกลายไปเป็นน้ำแข็ง ทีนี้น้ำแข็งแห้งอยู่ที่อุณหภูมิลบเจ็ดสิบแปด ก็พอดีว่าน้ำแข็งระเหิด น้ำแข็งแห้งระเหิดที่อุณหภูมิลบเจ็ดสิบแปดพอดี แปลว่ามันก็จะระเหิดกลายเป็นไอ ก็จะเป็นแข็งกลายไปเป็นไอ ส่วนน้ำเนี่ยก็จะเป็นเหลวกลายไปเป็นของแข็ง เพราะว่ามันก็จะคายความร้อนให้ไป เราก็ต้องมาดูว่าตัวไหนคายเท่าไหร่ ตัวไหนรับเท่าไหร่ เราจะได้เปรียบเทียบว่าอันไหนที่ทำหมดเลย ก็คือเกิดดูดความร้อนเข้าไปหมดเลย หรือตัวไหนที่ไม่หมด เรามาพิจารณาที่น้ำแข็งแห้งก่อน น้ำแข็งแห้งเปลี่ยนจากของแข็งกลายไปเป็นไอ แปลว่าไม่มีการเปลี่ยนอุณหภูมินะ เราก็จะใช้สูตรเดียวก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม แอล Q เท่ากับพลังงาน M เป็นมวล ส่วน L คือความร้อนแฝงของการระเหิดของน้ำแข็งแห้ง ซึ่งมวลของมันคือ สิบเอ็ดจุดศูนย์ กรัม ส่วนความร้อนแฝงเนี่ยอยู่ตรงนี้ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ จูลต่อกรัม คูณกันออกมาก็ได้เท่ากับ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ จูล น้ำแข็งแห้งเปลี่ยนไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์หมดเลยใช้พลังงานทั้งหมด หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ จูล ทีนี้เรามาดูกรณีน้ำเปลี่ยนไปเป็นน้ำแข็ง ทีเนี้ยน้ำที่เอามาเนี่ยมัน ศูนย์จุดศูนย์ องศาเซลเซียสอยู่แล้ว ศูนย์จุดศูนย์ องศาเซลเซียสเนี่ยคืออุณหภูมิที่น้ำจะหลอมเหลว ดังนั้นน้ำของเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอุณหภูมิก็คือ เปลี่ยนสถานะได้เลย ใช้สูตรเดียวกันคือ Q เท่ากับ เอ็ม แอล มวลของน้ำอยู่ที่ ยี่สิบ กรัม ความร้อนแฝงของการหลอมเหลวของน้ำแข็งเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ จูลต่อกรัม คูณกันออกมาได้ หก หก ศูนย์ สองตัว หกพันหกร้อย จูล จะเห็นว่าตัวไหนมากกว่า จะเห็นว่าน้ำกลายเป็นน้ำแข็งเนี่ย ใช้พลังงานมากกว่า คือตัวเนี้ย มันยังไงเอ่ย มันคายพลังงานออกมามากกว่า ส่วนน้ำแข็งแห้งเนี่ยต้องการรับแค่เท่าไหร่ แค่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ แปลว่าน้ำแข็งแห้ง จะระเหิดหมดเลย ระเหิดหมดเลย แปลว่า สิบเอ็ด กรัมเนี่ยระเหิดหมดเลย เราดูว่าเกิดคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่ ก็แปลว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเดิมน้ำแข็งแห้งเนาะ สิบเอ็ด กรัม หา ปริมาตรของมัน เพราะว่าคำถามคือเกิดขึ้นกี่ลิตร เราต้องเปลี่ยนกรัมให้เป็นปริมาตร เปลี่ยนกรัมให้เป็นปริมาตรใช้ตัวเชื่อมก็คือโมล หา molecular weight ของ คาร์บอนไดออกไซด์ มวลโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะได้ว่าคาร์บอนเนี่ยมวลอะตอมเป็น สิบสอง บวกออกซิเจน สอง ตัวที่เป็น สิบหก ก็เท่ากับ สิบสอง บวก สามสิบสอง เท่ากับ สี่สิบสี่ โอเค ดังนั้นคาร์บอนไดออกไซด์ สิบเอ็ด กรัม โมลของคาร์บอนไดออกไซด์ สิบเอ็ด กรัม ก็เท่ากับ สิบเอ็ด ส่วน สี่สิบสี่ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน สี่ โมล หนึ่ง ส่วน สี่ โมล ทีนี้หาปริมาตรยังไง หาปริมาตรก็คือ ที่ เอส ที พี เนี่ย ปริมาตรของแก๊สทุกชนิด หนึ่ง โมล จะมีปริมาตรเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร ไหม ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร อ่า เราดูก่อนว่า เอส ที พี เนี่ยมันคือเท่าไหร่ เอส ที พี มันคือ Standard Temperature and Pressure ถูกไหม ซึ่ง temperature ของมันตรงเนี้ยใช้ที่ ศูนย์ องศา C อ่ะ ศูนย์ องศา C และความดัน หนึ่ง เอ ที เอ็ม โอเค ดังนั้น สามารถเปลี่ยนจากโมลให้กลายไปเป็นปริมาตรได้ด้วยการคูณกับ ยี่สิบสองจุดสี่ นั่นเองนะจ๊ะ ก็จะได้ว่าปริมาตรของคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ คูณ ยี่สิบสองจุดสี่ ก็จะเท่ากับ สี่ ห้า เป็น ยี่สิบ อ่ะ สองจุดสี่ แล้วก็ สี่ หก เป็น ยี่สิบสี่ อ่ะ เท่ากับเป็น ห้าจุดหก ลิตร โอเค ดังนั้นเป็นไปได้สองอัน เป็นไปได้สองอัน เราก็จะมาดูว่าน้ำแข็งเกิดขึ้นเท่าไหร่ น้ำแข็งเกิดขึ้นเท่าไหร่เนี่ย น้ำแข็งเนี่ย จะต้อง คายพลังงานออกไปแค่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบ เพราะว่ามีตัว เพราะว่ามันจะถ่ายเทแค่นี้ถูกไหม เพราะตัวหนึ่งเขารับไปสูงสุดอะแค่นี้ แล้วก็เพราะว่าน้ำเขาก็จะให้ความร้อนออกมาเท่านี้ เพราะว่าความจุความร้อนจำเพาะของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีน้อยมากจนไม่ต้องนำมาคิดแปลว่า ตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย พอมัน ระเหิดกลายเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วอะ ถ้าไม่มีความจุความร้อนจำเพาะ แปลว่าอะไร แปลว่าเขาไม่ได้คิดว่าอุณหภูมิมันจะเพิ่มสูงขึ้นเท่าไหร่ต่อหนึ่งกรัมของมันใช่ไหม ก็แปลว่าโอเค มันเปลี่ยนสถานะแล้วก็จบเลย ที่เหลือ <coughs> ก็ว่าเป็นน้ำที่มัน ไม่เปลี่ยนสถานะ ก็เลยจะได้ว่าจาก Q เท่ากับ เอ็ม แอล เนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นถ้ามันมีพลังงานแค่นี้ล่ะ มันต้องใช้น้ำแค่กี่กรัมนะ คูณด้วย สามร้อยสามสิบ อ่ะ ตัวความร้อนแฝงยังเหมือนเดิมเนาะ M ก็เลยเท่ากับ หกสองเจ็ดศูนย์ ส่วน สามสามศูนย์ อ่ะ ตัด ตัด <coughs> ตัวนี้ก็จะได้ สิบเก้า กรัม ใน สิบเก้า กรัม ก็เลยแปลว่าน้ำแข็งที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดขึ้น สิบเก้า กรัม แล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นทั้งหมด ห้าจุดหก ลิตรนั่นเอง คำตอบก็เลยเป็นข้อ C cat